โอ้เอาเสร็จสิ้น สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ทดสอบกล้องไลฟ์สดเนาะวันนี้เดี๋ยวรอคอมเมนต์ก่อนเด้ออันกล้องไลฟ์สดมีปัญหาก็เลยมาถามร้านโทรศัพท์ว่ามันใช้การได้ไหม ทางร้านเขาเลยบอกว่าให้ไลฟ์เลยให้ไลฟ์แล้วก็จะขึ้นกล้องเลยว่ามันจะใช้ได้ไหมช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งเด้อเพื่อนๆเด้อ ยังไม่เห็นคอมเมนต์เด้อสวัสดี1 ล้านคนดูใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหม1 คนดู แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นต้องรอแป๊บหนึ่ง
อ่า
ต้องรอแป๊บหนึ่งทีนี้เราจะกดเขาขึ้นกล้องอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เดี๋ยวรอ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 แล้วรอเล่าเพราะว่าไลฟ์ทุกวันไง
อ่า
เข้ามาดูแล้วใช่ไหมแล้วเนี่ยจะเชิญเดี๋ยวนะเชิญอย่างนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหมคะเพิ่ม
อ่า
เนี่ยพอเพิ่มปุ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นกล้องเห็นไหมเพิ่มแล้วค่ะกดต้องทางนี้ต้องกดยอมรับ ทดสอบกล้องโบกมือทักทาย โบกมือทักทายคุณสุพนัทค่ะนี่เห็นไหมใช่ไหมสุพนัทนี่ไหม
อ่าใช่ใช่
โอเคค่ะ ได้ไหมเนี่ยเรากดเชิญเขานะ
อ่าลองกดอีกรอบหน่อย
เพิ่ม เนี่ย
กดตัวเพิ่มครับ
เพิ่ม เนี่ยไม่มีการตอบเห็นไหม เราต้องกดเพิ่มเหรอเห็นไหม
ต้องกดติดตามก่อนแล้วก็
ไม่มันไม่ได้เลยคนที่ติดตามเราก็ไม่ได้เพิ่มยังไงก็ไม่ได้เมื่อก่อนใช้กล้องเครื่องเก่า ที่ยังไม่ได้ซื้ออันนี้มันยังใช้ได้อยู่เลยเห็นบ่เห็นบ่ คุณยุพินสวัสดีค่ะเพิ่งทดสอบกล้อง มาไลฟ์นอกสถานที่วันนี้ ได้ไหม มีคนขอขึ้นกล้องเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเพิ่มใช่
เห็นไหม เพิ่ม ได้ไหม เห็นไหม มันบ่ได้ เขาพยายามจะเข้ากล้องแบบเข้ากล้องกับเราอย่างเงี้ยเราจะเล่นกิจกรรมเล่นเกมอะไรกับ FC เรามันก็ขึ้นไม่ได้ เป็นเยี่ยงไร <laughs> พี่น้องทดสอบกล้องสวัสดี6 ล้านคนดูไลฟ์กันสดๆตรงนี้เด้อ <laughs> ไลฟ์กันสดๆตรงนี้ ได้ไหมสมมติว่าเพิ่งเพิ่มเนี่ย เพิ่มเนี่ยนำมาเข้ามาสู่กล้องทดสอบเพิ่ม เนี่ย
แบบไลฟ์สดวิดีโอ
เห็นไหมมันไม่ได้
ต้องเข้าร่วมก่อนเลยเดี๋ยวนะ
ใช่พี่ก็เข้ามาแล้วนี่ไงเข้ารับชมแล้วเข้ารับชมแล้วปกติเครื่องเก่าของพึ่ง พึ่งกดปุ๊บมันก็จะมีสองหน้าเลย
ผมส่งคำขอไป
ส่งคำขอเนี่ยใช่ไหม
นั่นน่ะกดตรงข้างบนนะครับ
กดตรงไหนกดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่า
เพิ่ม มา
การเพิ่ม
เพิ่ม
เนี่ยได้
ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ทดสอบกล้องเห็นไหมเข้าไหมทีนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นไหม เป็นไม่ตอบรับ
เนี่ยมาแล้ว
ไหน
เดี๋ยวลองแม็กดู
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
ได้ละ
ไหน
มาแล้ว
ไหนโอเคได้แล้วเพื่อนได้แล้วเด้อเมื่อกี้มันไปกดปฏิเสธอะไรสักอย่างใช่ไหมกดปฏิเสธอะไรสักอย่าง
ครับผม
อ๋อโอเคเพื่อนๆแค่นี้ละจ้ะไม่มีอะไรขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเพื่อนๆไปซื้อกล่องได้แล้วออกจากไลฟ์เลยเนาะขอบคุณมากนะคะโอ้พนักงานน่ารัก แถวตลาดพระลูก คลองสองนะคะแม่เพิ่งซื้อร้านนี้ประจำเด้อชื่อร้านอะไรเอ่ยชื่อร้านอะไรคะ อะไรนะแอปพลิเคชันร้านแอปพลิเคชันนี่เด้อเพื่อนๆเพิ่งซื้อโทรศัพท์ร้านนี้แหละ มาส่งของมาไลฟ์สดส่งของโอ๊ยสิไปหาซื้อกล้องได้บาทนี่กล้องเหมือดพี่น้องกล้องขาดตลาดถ้าเอาไปทำเตียงสนามหมด โบกมือทักทาย3 ล้านคนดู มาร้านกล่องได้บาทบับเบิ้ลกล่องเห็นบอก กล่อง 2B มายังคะ <laughs> ยังไม่มาอีก กล่อง 2B ป๊าดกล่องบ่มีกล่องอืดกล่องขาดตลาดพี่น้อง กล่องขาดตลาดเด้อ มาร้านนี้แม่พึ่งก็ส่งของร้านนี้บางทีเขาก็ไปรับเอาที่บ้านแต่ว่าวันนี้มาเองวันนี้มีเครื่องตรวจเอาเครื่องมาทำงานเครื่องไม่ทำงาน ไม่เป็นไรโบกมือทักทาย โบกมือทักทายเพื่อนๆเอาเหรอต้องอย่างนี้เหรอ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มาไม่เข้า เนี่ยมันไม่ติดไม่ไฟแดงขึ้นเลย อ๋อได้แล้วโอ้36 องศาปลอดโควิดเด้อพี่น้อง ปลอดโควิดอยู่รอดปลอดโควิดทุกคน <laughs> ไม่มีเลยกล่อง 2B ข้างๆนั้นเอา10 ใบจ้ะ เอา10 ใบเซ็นไว้เดี๋ยวโอนครั้งเดียวเฮ้ยคือดีแต่เส้นใดลัน สวัสดีสวัสดีเด้อเพื่อนๆแอลกอฮอล์อยู่ในเอ่ย ล้างมือก่อนเด้อเพื่อความปลอดภัย สวัสดี1 ล้านคนดู มาส่งของ แล้วก็จะไปตลาด ไลฟ์งามนี้แหละ ทดสอบกล้องกับร้านไอ้โทรศัพท์เขาเมื่อกี้ว่าจะใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วไปตั้งอะไรไม่รู้ตั้งปฏิเสธอะไรไม่รู้ ขึ้นกล้องได้แล้ว <laughs> มีคนไหนกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอสติกเกอร์รัวๆจ้าคอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ได้แม่เพิ่งมาซื้อกล่อง ร้านนู้นไม่มีก็เลยมาขอแบ่งกับร้านส่งของร้านทิปท็อปตลาดพระรูปด้วยพี่น้องเผื่อใครอยากได้มีสินค้ามากมายขึ้นมาสินค้าก็เจ้าอย่างเงี้ยวิ่งไว้วิ่งไว้ อันนี้เป็น dealer วิ่งไว้เนาะ <laughs> dealer วิ่งไว้มีซื้อแนวซื้ออย่าง โอเคกล่องละ5ใช่ไหม6เหรอ6 60ใบก็60รวมกับ3กล่องที่เมื่อกี้ด้วยนะ มีถุงใส่บอ มีใบหนึ่งอ่ะพี่ลืมเอามาเปลี่ยนแบบตัดตรงนี้อ่ะมันปิดไม่สนิทอ่ะ
นี่ไม่ใช่ในเคยวาง
ใช่ค่ะใช่อันนี้ใช่ค่ะใช่มันขนาดเดียวกันแต่ว่าเขาอันนี้เฉยมีถุงเลยเอ่ย สวัสดี3 ล้านคนดูสวัสดีค่ะสวัสดี มีบ่ ใหญ่ <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วนี่ไงนี่ไงถุงเก่าของใครเอ่ยใช้ได้ไหม ถุงเก่าพี่หรือเปล่าที่พี่เอามานี่ถุงนี้ดีกว่าน้องมันเล็กไปไหม เล็กไปเด้อพี่น้อง <laughs> ใช้แอปใช้แอป ใช้แอปปากแดงสวัสดี4 ล้านคนดูไลฟ์สดไลฟ์สด ได้บอกอ่ะอันนี้ซ้อนก็ได้จะได้หิ้วมอเตอร์ไซค์หรือมามอเตอร์ไซค์เนี่ย อ่ะน้อง อ่ะซ้อนถุง ไม่ใช่ถุงพี่เองเหรออันนี้ที่พี่เอามา <laughs> เออขอโทษด้วยที่น้องเวียนหัวบอก ได้แล้ว60นะคิดรวมบิล ได้แล้วพี่น้องกล่องใส่ของ กล่องใส่ของขนาด 2B กล่องขาดตลาดแหมเพื่อนๆเข้าไปทำเตียงสนามหมด กล่องขาดตลาดนี่ ดู กล่องตึ๊ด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  สวัสดีบุกมือทักทาย1 ล้านคนดู ไปเที่ยวตลาดกันไหม ไปกินอะไรซิวๆกันไหมแถวนี้มีของกินเยอะเด้อโควิดกะยาน <laughs> แต่ว่ามันจำเป็นก็ต้องออกมาเนาะเพื่อนๆกินไรดีกินไรดีเบิ่งก่อน ดูก่อนเดี๋ยวรีวิวแถวบ้านเด้อมาเที่ยวมาเที่ยว <laughs> แอบมาเที่ยว ร้านนี้ร้านอะไรร้านนี้ร้านยำแซ่บเด้อพี่น้องเห็นบ่เออเปิดกล้อง ร้านยำร้านยำ ร้านยำอันนี้ร้านยำ เขาขายยำเด้อพี่น้อง นั่นก็ร้านแอร์ร้านมือถือ ร้านมือถือร้านแอร์โอ้อยากได้โน้ตบุ๊กเออเบิ่งโน้ตบุ๊กก่อน เขามีโน้ตบุ๊กขายบ่ <laughs> ร้านโทรศัพท์เด้อพี่น้อง เพิ่งเดินชมร้าน เดินชมร้านชมซ่องไป ชมร้านชมซ่อง เที่ยวไปเที่ยว สวัสดี4 ล้านคนดู แม่ผึ้งมาเลาะ มาเลาะมาหลอง มาเลาะมาหลองจ้าขอสติกเกอร์ขอหัวใจรัวๆเด้อใส่แอป ใส่แอปโบกมือทักทายโบกมือทักทาย โบกมือทักทาย แอปไม่ออกเลยอ่ะ แอปมันไม่ออกแสงก็น้อย มันหายใจก็บ่ออก หายใจก็บ่ออก <laughs> กลับมาที่เดิม ถนน ถนน อันถ่ายถนนให้เบิ่งก่อน ถ่ายถนนให้ดูก่อนเพี้ยนๆเอามันคือผู้ไปถนน นั่นเห็นบ่รถรา รถราฟ้ามืดครึ้ม ฟ้ามืดครึ้ม ฟ้ามืดครึ้มเลยเพิ่งมามอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ ฟ้ามืดครึ้มรถรา รถราบ้านซ่องห้องหอ รถราบ้านซ่องห้องหอเด้อพี่น้อง เออ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อันจะมาหาซื้อของด้วย มาซอกนี้มันก็จะเป็นร้าน ขายของทุกอย่าง20นะพี่น้อง เออพี่แม่เพิ่งกำลังเข้ามาเด้อมันจะมีของขายเยอะแยะเลยนี่ นี่ร้านทุกอย่าง20นี่แม่เพิ่งซื้อหัวก็ซื้อร้านนี้พามาช้อปปิ้ง พามาช้อปปิ้ง คลื่นมันจะได้หรือเปล่าเอ่ย เน็ตมันจะมาไหมตรงนี้ เน็ตมันมาบอก <laughs> มาช้อปปิ้ง มาช้อปปิ้ง อ๋อ พี่ติวุฒิมาเบิ่งแวบๆ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เลี้ยงแน่ยูทูบเบอร์ว่าสัตว์ โอ้ย ยูทูบเบอร์ขึ้นตั้ง 2.8 ดอลลาร์แหม 2.87 ดอลลาร์ว่าสัตว์ ดีใจบักคัก อันเท่าใดดอลลาร์หนึ่งก็ 60 แม่นบ่ 60 โอ้ แม่นดอลลาร์หนึ่ง 30 ก็ 60 60 70 ประมาณได้ 100 ผึ่งบ่ <laughs> ดีใจเนาะแม่พร แม่พรไก่ได้ไป เออ เพิ่งมารอจ้ะ ว่าสิมาหาซื้อราวตากผ้าให้ลูกสาว อันสิซื้อตู้เสื้อผ้ากับเฮือนบ้านเช่าเขาซื้อ ราวตากผ้ามีไหม ด้านหน้าเหรอ นี่เนาะ ใส่กับมีเครื่องตรวจ